ใหม่ไม่ทัน ไม่ค่อยชัด
กินข้าวครับดีครับทุกคนครับวันนี้ครับมาทำอาหารกันครับเมนูไข่ชะอมครับ นี่ครับชะอมครับสดๆใหม่ๆอ่อนๆทั้งนั้นเลยครับ
ไปให้เขา
ใช่
เขานอกใจแล้วยังจะว่าเราเขาจะเอาเราเนี่ยเขาทิ้ง
เขาไม่เอาเลยเขาไม่เอาเลย โอ้เดี๋ยวบอกแก๊สหน่อยโอ้ไฟลุกไฟลุก มา one two three four น่ากินไหมครับเพื่อนๆนี่
อุ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่ทัน
ผ่านไหมพี่
ไม่ค่อยชัด โอ้โห เมอร์เฟเมอร์ เออ
อืมโชว์ลีลาไปหน่อยนะครับ
โอ้ยน้ำมัน
มาครับกินข้าวครับ กินข้าวครับกินข้าว อืม อร่อยมากๆทุกคน นี่ปลาป๋องครับไม่ได้ยำไม่ได้อะไรไม่มีพริกไม่มีมะนาวไม่มีอะไรเลยครับอืม อืมอืม
เดี๋ยว
โอเคครับผม ไข่เจียวชะอมอย่างลอยอ่ะเอาอีกคำหนึ่ง อืม อร่อยมากครับ ไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ